สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมากินข้าวเหนียวมะม่วงนะทุกคน ที่เป็นกระแสอยู่นะคะ วันนี้เราจะมากินตามพี่มิลลินั่นเองทุกคน นี่เลย น่ากินมาก เราไปกินกันเลย คนน่ากินมาก มันทุกคน มันอร่อยมาก กินจนจะหมดแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมไปกินตามกันนะ เพื่อจะได้ให้คนที่ทำมะม่วง ทำไร่ทำสวนได้ขายดี ทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย